สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ คุณทำให้เขารู้สึกยังไง ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า คุณทำอะไร คุณทำอะไรกับเขา และเขารู้สึกยังไง ขอดูหน่อยว่าคุณ คุณทำอะไร คุณทำยังไงกับเขาเหรอ ตอนนี้ ตอนนี้หรือช่วงเวลา ช่วงเวลานี้นะคะ Wheel of Fortune Ten of Wands Queen of Cups อ๋อ สิ่งที่คุณทำกับเขา คุณน่ะ คุณรักเขามาก แล้วคุณก็แสดงออกแบบชัดเจนเต็มที่เลยว่าคุณแบบรักเขา ที่คุณพยายามทำเนี่ย คุณพยายามที่จะแสดงความรัก แสดงความรู้สึกอะไรต่างๆของคุณให้เขารับรู้ มันแบบ deep impact มากๆอ่ะ คือแบบ คุณ คุณพยายาม คุณพยายามสูง พยายามเยอะมากๆ จนเขารู้สึกได้ว่ามันเป็นความพยายามอะค่ะ มัน มันไม่ธรรมชาติ เขารู้สึกอย่างนั้นนะ เขารู้สึกว่าแบบที่คุณพยายามทำทุกอย่างเนี่ย เพื่อ เพราะคุณอะพยายามจะเปลี่ยนแปลงเขา คุณพยายามใช้ความดี เหมือนพยายามทำให้เขาเห็นว่าเนี่ย คุณทำเพื่อเขาขนาดเนี้ย คุณดีกับเขาขนาดเนี้ย เขาก็ควรจะทำอะไรเพื่อคุณบ้าง เขาก็ควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณบ้าง อืม คุณเหมือนแบบ ทั้งพยายามอดทน อดทนเพื่อเขา พยายามที่จะทำในสิ่งที่บางครั้งอ่ะ มันก็เหมือนกับไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตัวตนของคุณ ทำอะไรที่ฝืนตัวเองอยู่เหมือนกัน ฝืนทำ จนเขารู้สึกได้ด้วยซ้ำ จนเขารู้สึกได้ว่าที่คุณทำไปอ่ะ คุณทำไปเพื่อเขา คุณทำไปเพราะเขา แต่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณจริงๆ มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นคุณจริงๆ อืม แต่ผู้อ่านก็รู้สึกได้ว่าคุณน่ะรักเขา คุณรักเขาแล้วคุณน่ะ พยายามที่จะใช้ความดีงามของคุณน่ะ ในการเปลี่ยนแปลงเขาแต่บางครั้งอ่ะ คุณอาจจะทำมากเกินไป มากเกินจนจนเขารู้สึกได้ จนเขาสัมผัสได้ พอเขาสัมผัสได้พอเขาเริ่มรู้สึกว่าคุณพยายามจะเปลี่ยนแปลงเขาอ่ะมันก็เลยมีมีความรู้สึกแบบ มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ คุณเหมือนพยายามมากเกินไป อืม ทีนี้เดี๋ยวผู้อ่านขอดูนะ ว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ย เขารู้สึกยังไง จริงๆอ่ะ เขาสัมผัสได้ถึงความรักที่คุณมีให้เขา ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขามองว่า เออ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงเขาอย่างเดียวแต่เขาสัมผัสได้ถึงความรักเขาไม่ได้คิดว่าคุณเนี่ยเสแสร้งแกล้งทำนะเขารู้ว่าคุณรักเขา แล้วก็ยอมเขามากๆด้วยยอมจนบางครั้งเนี่ยตัวคุณเองก็รู้สึก รู้สึกลำบากอะแต่ว่าแต่ว่าคุณก็ยอมเพราะรัก คุณยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เอ่อยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองบางสิ่งบางอย่างเพื่อเขาด้วย แล้วคุณก็มีความคาดหวังว่า วันหนึ่งอ่ะคุณจะได้รับความรัก ได้รับความเอาใจใส่ได้รับ อะไรดีๆตอบแทนจากเขาบ้าง หวังว่าเขาจะเห็น หวังว่าเขาจะเห็นในสิ่งที่คุณทำอะไรแบบเนี้ย อืม ผู้อ่านผู้อ่านคิดว่าผู้อ่านเข้าใจคุณ ผู้อ่านเข้าใจว่าคุณไม่ได้คิดแบบไม่ได้คิดร้ายอ่ะคุณคุณเข้าเอ่อคุณคิดดีอะค่ะคุณแบบคุณอยากใช้ความรักของคุณอะ เป็นตัวแสดงให้เขาเห็นว่าเอ้ยฉันรักเธอนะแล้วอยากให้เขาคิดได้เองอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมคุณอยากให้เขาคิดได้เองว่าเออเขาก็ควรจะดีกับคุณแบบที่คุณดีกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณยอมยอมเขายอมเปลี่ยนตัวเองยอมทำอะไรเพื่อเขายอมประนีประนอมยอมอ่อนข้อ แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณจะรู้สึกลำบากลำบากใจลำบากลำบนในการทำแต่ว่า คุณก็ยอมแหละคุณก็ยอมเพื่อเขาเพื่อหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยอะไรอะไรมันจะดีขึ้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะขอดูหน่อยว่าแล้วเขาอะ รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงกับสิ่งที่คุณทำนะ หกดาบ เจ็ดดาบ อืม หนึ่งเหรียญ Prince of Wands อืม ตัวเขาเองอ่ะ เขาก็ไม่แน่ใจว่า ว่าเขาอ่ะจะ ดีพอจะเป็นคนรักที่ดีอะไรให้กับคุณได้ไหม คือเขาก็รู้สึกว่าบางครั้งอ่ะ มันก็มีบางอย่างที่ มันต้องมีบางอย่าง มีนิสัยบางอย่างที่ที่คุณอาจจะไม่ชอบเขา แล้วเขาพยายามที่จะไม่เปิดเผยมันออกมาด้วย อืม มีตัวตนความเป็นเขานะคะ มีบางอย่างที่เขาไม่ได้เปิดเผยออกมา คือเท่าที่คุณเห็น เท่าที่คุณรู้ในตอนเนี้ย มันยังไม่ มันยังไม่หมดทุกอย่างนะ มันยังมีบางเรื่องที่เขาปิดบังเอาไว้อยู่นะ เพราะเขาอ่ะ เขารู้ว่าคุณคาดหวังกับเขาเหมือนกัน จริงๆแล้วเขาเขารู้สึกว่าคุณก็คาดหวังกับเขา แล้วเขาเองเนี่ย ก็อยากจะนะ อยากจะเป็นคนรักที่ดี อยากจะ ให้ในสิ่งที่คุณหวัง อยากจะเป็นในแบบที่คุณปรารถนา อยากจะเป็นในแบบที่คุณต้องการเหมือนกัน ถ้าเขาให้ได้ เขาอยากจะให้นะ เนี่ย หนึ่งเหรียญ เขาอยากจะให้สิ่งดีๆกับคุณนะคะ อยากจะให้สิ่งที่คุณต้องการ อยากจะให้สิ่งที่ คุณปรารถนา ถ้าคุณปรารถนา สิ่งที่คุณปรารถนาคือการเปลี่ยนแปลงของเขา อยากให้เขาเป็นคนรักที่ดี อยากให้เขาเอาใจใส่คุณ อยากให้เขามอบความรักให้กับคุณ เขาก็อยากจะให้คุณ เขาอยากให้คุณ อยากให้คุณคุณสมหวังอะ อยากให้คุณมีความสุขอะนะคะ เขาพยายามเหมือนกัน เขาเองก็พยายาม อืม แสดงว่าสิ่งที่คุณทำไปอะ ความดีที่คุณทำให้กับเขาอะค่ะ เขาเห็น เขาเห็น เขารู้สึก เขา เขาสัมผัสได้ และเขาเองเนี่ย ก็พยายามทำเพื่อคุณเหมือนกัน พยายามทำในสิ่งที่คุณต้องการเหมือนกัน ถ้าคุณต้องการความรักตอบแทน จากเขา เขาก็พยายามที่จะตอบแทนคุณเหมือนกัน แต่ตัวเขาเองอะ ไม่ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าเขาจะทำได้ตามที่คุณต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม อืม ประมาณว่า ได้แค่ไหนก็ ก็เท่านั้นแหละนะ แต่ฉันก็จะพยายาม ฉันจะพยายามแล้วกัน เออ จะพยายามทำให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ แต่ฉันก็ไม่รับประกันนะว่า มันจะดีเท่าที่เธอต้องการหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ อ่ะ โอเค นะคะ ไหนขอดูไพ่ Oracle หน่อย Gentleness Turn away Dreaming อืม โอเค ผู้อ่านคิดว่าไพ่อะพยายามจะสื่อ พยายามจะบอกกับคุณว่า เอ่อ เรื่องบางอย่างมันอาจจะ ไม่ได้ดั่งใจเรา อาจจะไม่ได้เป็น ตามฝัน ความฝันมันก็คือความฝัน มันก็คือความ เอ่อ ความปรารถนา มันก็คือการจินตนาการของเรา เรามีสิทธิ์จะฝัน เรามีสิทธิ์ที่จะปรารถนา มีสิทธิ์ที่จะต้องการได้ แต่ว่าในโลกของความเป็นจริง เราต้องหันกลับมามองความเป็นจริงด้วยนะคะ ว่าคนเรา คนเรา เราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนใครให้เป็นไปอย่างใจที่เราต้องการ หรือทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ ให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ มันอาจจะต้องใช้การยืดหยุ่น ใจดีต่อกันและกัน คือเขาเองก็พยายามเพื่อคุณ เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะ ลดลด ลดลด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความต้องการ อ่ะ ลดความต้องการของคุณลงมาบ้าง หรือว่า เอ่อ ลดมาตรฐานของคุณอะไรอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนประมาณว่าเจอกันคนละครึ่งทางอะค่ะ ให้ใจดีต่อกัน อ่อนโยนต่อกัน อืม คุณให้ความรักเขา คุณ คุณดีกับเขาอะ มัน มันดีอยู่แล้วนะคะ แต่บางครั้งอะ คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ไม่จำเป็นจะต้อง ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรมากเกินไป เพราะ เขาอาจจะรู้สึกอึดอัดได้ เพราะบางครั้งเนี่ย การกระทำของคุณอะ ที่มันมากเกินไปอะค่ะ เขาสัมผัสได้ ว่าคุณแบบ ว่าคุณพยายามอะ ว่าคุณพยายามเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันอาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัด อืม แล้วมันจะกลายเป็นผลเสียซะมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ยืดหยุ่นค่ะ ให้แบบดีต่อกัน ดีต่อกัน แล้วก็เข้าใจกัน รักในสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็ เขาเองเนี่ย พยายามแล้ว พยายามที่จะทำเพื่อคุณแล้วนะคะ ให้คุณเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วย ไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายาม ไม่ใช่ว่าเขาปล่อยปละละเลยคุณ หรือว่าไม่ใส่ใจคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็อย่าน้อยอกน้อยใจ หรืออย่าคาดหวังอะไร มากเกินไป คุณต้องพอใจในสิ่งที่ ที่ได้รับ ในสิ่งที่เขาพยายามมอบให้กับคุณ อืม หันกลับมามองตรงนี้บ้าง หันมามองในจุดที่คุณได้รับความดี ได้รับความรักจากเขาบ้างนะคะ เพราะถ้าคุณแบบไปคาดหวังสูง สิ่งที่เขาทำให้คุณอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะมองไม่เห็น คุณอาจจะรู้สึกว่า เพราะมันยังไม่ถึงจุดที่คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเนี่ยคุณต้องหันกลับมามองบ้าง ในจุดที่ ในจุดที่คุณอาจจะมองข้ามไปนะ อ่ะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ